สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวต่างหูให้ชมกันนะคะ มีด้วยกัน4แบบนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้งานบุญงานกฐินนะคะ งานแต่งก็จะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีต่างหูนี่นะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ มีระยะลงมาห้อย สีแดงอย่างสวยเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ การใส่ก็ไม่ยากนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ ใส่กับชุดไทยนะคะ จะสวยมากเลยนะคะ ชุดไทยชุดพื้นเมืองนะคะ ใส่ออกงานอย่างสวยเลยค่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แบบที่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูแบบที่สองนะคะ นี่จะเป็นแบบที่สองค่ะ นี่นะคะ แบบที่สอง สีดำนะคะ ใครที่ชอบสีดำ ใส่ไม่ยากนะคะ นี่นะคะ มันจะมีที่ล็อกของมันอยู่นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้แบบที่สองนะคะ แบบที่สอง ต่างหูแบบไทยๆนะคะ ต่อไปมาดูแบบที่สามนะคะ นี่นะคะ แบบที่สาม สีแดงสีเขียวนะคะ อย่างสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ระยิบระยับสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้พามาชมต่างหูนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ คู่ละ 99 บาทนะคะ ถ้า3คู่ขึ้นไปก็คิดราคาส่งนะคะ นี่นะคะ 3คู่ 89 บาทค่ะ ใครจะสั่งไปขายก็สั่งได้นะคะ อันนี้คือแบบที่3ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปมาดูแบบที่4นะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่4นะคะ จะเป็นระยะห้อย ตุ้งติ้ง สวยเหมือนกันนะคะ มีแต่แบบสวยๆนะคะ ใครอยากได้นะคะก็ทักมานะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แบบที่4อยากได้แบบไหนก็ทักมานะคะ สวัสดีค่ะ